ได้แผนที่มาแล้วนะครับ นี่เราก็มากับคุณน้าสลันนะครับ แล้วก็คุณน้า ใหม่นะครับ ผมก็ ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันครับ เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันครับ <laughs> ว่าที่นี่นั้นมีอะไรกันบ้างนะครับผมนี่ครับ นี่เราก็ได้เดินเข้ามานะครับ เดินเข้ามาผ่าน information เข้ามานะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปดู mammal ตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของประเทศสหรัฐอเมริกาเลยนะครับ นกอินทรีนะครับผม สำหรับคนที่ชอบมา ดูสัตว์นานาชนิดนะครับ มาที่นี่นะครับ ได้เห็น เยอะมากเลยนะครับ ขึ้นมาชั้นที่สองนะครับ ชั้นแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับนกนะครับ information นะครับ เดี๋ยวชั้นที่สองนะครับ มาดูกันนะครับว่ามีอะไร นี่เขาก็อธิบายเกี่ยวกับ ความลึกของ แม่น้ำนะครับ ความลึกของทะเลนะครับ ซึ่งก็ ความลึกจริงๆเนี่ยบอกว่าลึกมากนะครับ ก็คือเทียบระดับอะ สี่พัน เมตรเลยนะครับ แล้วเมื่อ นี่นะครับ เอา แก้วนะครับ แก้ว แก้ว แก้วโฟมครับ ลงไปในระดับความลึกเนี่ยระดับ สามพันหกร้อย เมตรเนี่ย เขาเรียกว่าแรงกดอากาศนะครับ จะบีบให้แก้วเนี่ยจากใบใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เหลือเพียงเท่านี้เลยนะครับผม ซึ่ง ถ้าเราไปอยู่ในระดับนั้นจริงๆเนี่ยตัวน่าจะเล็กลงไปเลยนะครับ นี่ครับระดับนี้เขาก็จะมีอธิบายว่ามีปลาเปรียนย่านะครับปลาอะไรที่ยังอยู่ในระดับความกดดันระดับ สามพันห้าร้อย เมตรได้นะครับผม ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เรานั้นก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับก็เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างแปลกเลยนะครับ มีช้างเลยนะครับผมเดี๋ยวโซนที่เราจะไป โซนต่อไปนะครับโซนของ Fossil Hall นะครับผม เดี๋ยวมาเดินเข้าไปได้เลยก็จะโชว์ให้เห็นนะครับว่าเมื่อ สิบเก้า ล้านปีก่อนนะครับ นี่นะครับ มีแต่สัตว์พันธุ์แบบนานาอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งสัตว์พวกนี้นะครับเขามีสเกลวัดนะครับ นี่นะครับ ก็คือเขาจะแสดงให้เห็นว่าสัตว์พวกนี้มีลักษณะที่ใหญ่มากนะครับ มัน ใหญ่กว่าคนเนี่ยหลายหลายเท่าเลยนะครับ จะย้อนไปเรื่อยๆนะครับจาก สิบเก้า ล้านปีก็มาเป็น ห้าสิบหก ล้านปีนะครับ ซึ่ง ก็จะสังเกตได้ว่านี่นะครับ ไม่ค่อยมีสัตว์เท่าไหร่เลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบสัตว์หน้าตาแปลกๆนะครับ หกสิบหก ล้านปีนะครับ ที่ ยุคไดโนเสาร์นะครับที่โดนกาบาตเข้ามานะครับทำให้สัตว์พวกนี้สูญพันธุ์นะครับ หกสิบหก ล้านปีเลยนะครับผม ครับก็จะมีโซนเขียนนะครับว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปีจนถึง หกสิบหก ล้านปีนะครับ ปีเลยนะ อันนี้มันจะเรียงลำดับมาเรื่อยๆครับข้างข้างหน้าเนี่ยจะเป็น สิบเก้า ล้านปีมา ห้าสิบ ล้านปีอันนี้เป็น หกสิบ ล้านปีแล้วเดี๋ยวมันจะเรียงไปอีก เจ็ดสิบ ล้านปีอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เขาอธิบายว่าเป็นช่วงที่ก่อนจะโดนอุกกาบาตที่ว่าอุกกาบาตมาแล้วเป็นยุคของไดโนเสาร์พอดีทำให้แบบสูญพันธุ์ไปเลยอะไรประมาณเนี้ยครับ นี่นะครับเราก็นี่นะครับ ตั้งแต่ หลักล้านนะครับมาถึงหลัก ห้าสิบล้านนะครับอันนี้ก็จะเริ่มเป็นหลักร้อยล้านแล้วนะครับ <laughs> ร้อยล้านปีนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อในหลัก น่าจะ สองร้อยอัพเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าเราจะย้อนไปถึง ยุคไหนนะครับว่าก่อนที่จะกำเนิดโลกขึ้นมานะครับยุค ยุคก่อนไดโนเสาร์นะครับ ซึ่งเขาก็จะอธิบายว่า สัตว์พวกนี้มันแต่ก่อนโลกเนี่ยเรายังเป็นแบบนี้อยู่เลยนะครับ ติดกันแบบนี้นะครับ ไม่ใช่โลกเหมือนที่เราเป็น ในปัจจุบันนะครับ สองร้อย สามสิบล้านปีถึงสองร้อยหนึ่งล้านปีนะครับ สองร้อยยี่สิบเก้าล้านถึง
สองร้อยยี่สิบเก้าล้าน
สามร้อยห้าสิบเก้าล้านโห
ขนาดเราสองร้อยสองร้อยกว่าล้านไอ้สองร้อยกว่าปีนี่ยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องแล้วนี่สองร้อยกว่าล้านปีนะ
ก็จะมีแต่พวกสัตว์แบบเหมือนเป็นพวกแมลงแปลกๆอะไรเงี้ยครับ ย้อน วิวัฒนาการได้โอ้โห หลักสามร้อยห้าสิบเก้าล้านนะครับผม เยอะมาก ให้วิดีโอนะครับ เป็นเขาทำงานจริงๆเลยนะครับผม จะมีหลายโต๊ะเลย อืม ให้ดูเลยนะครับว่าเขากำลังมองอะไรอยู่นะครับ เขากำลังมองเศษดำๆอะไรสักอย่าง ซึ่งเอามาจาก ซากตรงนี้นะครับ ที่เขาเอามา นี่เราก็ได้เดินมาครับ ตั้งแต่ช้างนะครับ เดินมาถึงไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็เดินไปถึง Fossil Lab ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะไป African Voice นะครับ เหมือนกับเป็นการ time zone ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เราก็จะไปที่กำเนิดมนุษย์นะครับ แล้วเราก็มาที่ Mammal นะครับ แล้ววนกลับ ซึ่งโซนนี้ก็จะเป็นโซนเดียวกับ คนผิวสีนะครับ เนี่ยครับ ย้อนไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็ลงไปอีกนะครับ นี่ครับ ย้อนเป็นเกี่ยวกับต้นกำเนิดของมนุษย์เลยนะครับ ไปถึง หนึ่งพันแปดสิบหก หนึ่งพัน สองร้อยยี่สิบสาม นะครับ พันสี่ จนถึงก่อนคริสตศักราชนะครับ สองร้อย นะครับ นะครับ ก็ดูความเก่าแก่นะครับ ก็จะ รู้เลยนะครับว่าค่อยๆเก่าขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราก็ได้ออกมา จากโซน African Voice แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะ ไปกันที่ Human Origin นะครับ หรือว่าต้นกำเนิดของมนุษย์นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าหน้าตาเราตอนที่เป็น ชนเผ่ามนุษย์นะครับ จะหน้าตาเป็นยังไงกันนะ เขาจะจำลองว่าถ้าเกิดว่าเป็นยุคสมัยมนุษย์ช่วงนั้นนะครับ เราจะเราเกิดในช่วงนั้นเราจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ <laughs> ก็อธิบายเกี่ยวกับช่วงการเกิดเผ่าพันธุ์ของมนุษย์นะครับ การวิวัฒนาการมาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ หาดูได้ยากนะครับ ที่ถ้าเราจะมา อยู่ดีเราจะมาเปิดดูมันก็เป็นเรื่องยากนะครับ แต่ถ้าเรามาพิพิธภัณฑ์แบบนี้นะครับ เขาทำได้น่าสนใจมากนะครับทำให้เรา นั้นได้ความรู้ด้วยนะครับ แล้วก็ได้สนุกเพลิดเพลินไปด้วยนะครับผม อันนี้จะพอสซัมที่มีปีกนะครับ หรือว่าน้อง sugar glider นะครับ โอ้ยมาดูสตาฟแข็งนี้เลยนี่นะครับ บินได้ เป็นสัตว์สงวนนะครับ แต่ว่าประเทศไทยเราก็เอามาเลี้ยงกันนะครับผม นะมันจะบินอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ ต้นกำเนิดของแวมไพร์นะครับ ก็คือเจ้าค้างคาวตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะกินเลือดนะครับ ของมนุษย์เป็นอาหารนะครับ ไม่ใช่กินเลือดของมนุษย์นะครับ มันจะกินเลือดเป็นอาหารนะครับ นะครับ ก็จะเป็น โซนสุดท้ายของ ชั้นหนึ่งนะครับ ที่เราจะมาเดินกันนะครับผมก็จะมีเป็นสัตว์มากมายเลยนะครับ นะครับเราก็จะมา สู่ นี่นะครับ เป็น เกี่ยวกับของโบราณนะครับ มีความ เก่าแก่มากเลยนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับอธิบายนะครับว่าสิ่งที่อยู่ในห่อผ้านะครับ เป็นเกี่ยวกับอายุนะครับว่าการที่จะดูอายุของ มัมมี่นะครับว่ากระดูกถ้าเปลี่ยนเป็นเสี้ยวแบบนี้ก็คืออายุยี่สิบ แต่ถ้าเห็นใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสามสิบสี่สิบ นี่เราก็มาโซนแมลงกันนะครับ นี่เป็นส่วนผีเสื้อนะครับก็จะจำลอง เกี่ยวกับว่าข้างในนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเมืองผีเสื้อเล็กๆเลยนะครับก็จะสังเกตว่าข้างในก็จะมีผีเสื้อบินอยู่ นะครับ บินไปบินมาอยู่ หลายพันหลายชนิดเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ตั๋วขายหมดแล้ว ต้องมาใหม่ในครั้งหน้านะครับ ของจริงเลยนะครับ โอ้โหโซนนี้จะเป็นโซนของอัญมณีนะครับผม National Gem ก็จำลองว่าเหมือนเรานั้นเข้ามาใน เหมืองแร่ดีบุกเลยนะครับผม นี่นะครับ เนี่ย มาเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็จะมีช่องอยู่แบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ซับซ้อนนะครับนี่นะครับ แล้วเราก็จะเห็นแร่นะครับตาม ช่องพวกนี้นะครับ เป็นแร่อัญมณีอย่างนี้นะครับ ที่งดงามมากนะครับ นี่ครับเขาก็อธิบายให้ว่าแต่ก่อนนะครับไปหา เหมืองพวกนี้นะครับ ไม่มีไฟเลยนะครับ มีเพียงแค่นี่นะครับ เหมือนเป็นเทียนเล่มเล็กๆนะครับทำในการทำงานนะครับ เป็นอะไรที่มืดมากนะครับ แล้วก็หาอย่างได้อย่างยากลำบากมาก อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ โลกนะครับ ให้ดูเกี่ยวกับ การโคจรของโลกระบบสุริยะอะไรแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มี เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ใช้เวลาเดินตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสามถือว่า คุ้มค่ามากนะครับสองชั่วโมงนะครับ เดินกัน ได้ความรู้นะครับ หลายๆอย่างเลยนะครับ ซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับ ซึ่งก็ขอรีวิวปักหมุดเลยนะครับ ว่าที่ Smithsonian National Museum นะครับ น่ามามากนะครับ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังนะครับ แล้ววันนี้ผม Viewfibfub ต้องลาไปก่อน ครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวไหนกันอีกกดติดตามนะครับ วันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ